อ่ะครับมาดูเตากัน อันนี้คือรอหุ้มอย่างเดียวนะครับ รอให้ลูกค้าเลือกสีมานะครับ อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้ชุดควบแน่นประกอบเสร็จแล้ว อันนี้ประกอบให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดควบแน่นออกข้าง จะยากอย่างนี้แล้วตัวออกข้างมันจะประกอบยากกว่าแบบออกฝานะ เพราะว่า ด้วยระยะ เพราะว่ามันเป็นการเสียบเข้าด้านข้าง เสียบขนาดนะระยะระยะอ่าระยะไอตัว แป้นรับนะแปลนรับบนกับล่างนี่คือระยะมันคิดเลย ก็คือมันเสียบแนวแนวขนานนะครับ ก็คือ ไอระยะท่อออก บนล่างเนี่ยจะต้องจะต้องเป๊ะจริงๆนะครับ อันนี้จะมีฝืดๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็เข้า เข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ว่าก็จะมีอาการฝืดคือการถอดเนี่ย การเอาเข้าเอาออกเนี่ยจะต้องถอดออกในแนวขนานนะจะโยกด้านไหนด้านหนึ่งบนล่างออกก่อนไม่ได้นะต้อง ค่อยๆออกพร้อมกันนะครับ ถ้าออกดึงด้านไหนด้านหนึ่งออกเนี่ยมันจะเกิดอาการงัดมันทำให้ฝืดนะครับ เนี่ยเนี่ยว่าตัวตัวออกข้างมันจะจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นการเสียบเข้าไปข้างในนะครับ มันไม่เหมือนการการการร้อยน็อตแบบทั่วๆไปอันนั้นคือร้อยน็อตอ่ะมันจะจะออกยากเพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์ แต่แบบนี้คือ พอเสียบเข้าไปปุ๊บก็อ่าผม ทำน็อตหางปลา เอ็ม หก ไว้ ก็คือบิดล็อกนะครับบิดล็อกบิดล็อกได้ทั้งบนทั้งล่าง อ่าอย่างนี้ครับ บิดล็อกบนล่างอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ อ่าตัวท่อรับตัวนี้ก็สามารถยืดหดได้ก็คือปรับให้มันให้มันเซตมันให้มันขนานกันนะครับ ก็คือปรับยืดเข้ายืดออกได้อีกนิดหน่อยนะครับ หน้าตาจะประมาณอันนี้ผมร้อยน็อตไปแค่สี่ตัวก่อนก็คือประกอบให้ดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมีแปดตัวนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวตอนขั้นตอนส่งผมก็จะต้องถอดออก เพราะว่ามันตัวขนาดมันจะได้บรรจุลงในถังได้นะครับ มันจะได้อ่ามันจะจะได้สะดวก อ่าจะได้ทุ่นค่าส่งนะครับค่าส่งจะได้ลดลงเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวแต่ถ้าเราแยกส่งเนี่ยเขาก็จะคิดเป็นสองชิ้น นะครับ อ่าแล้วก็มาดูอุปกรณ์ที่จะให้ไป อ่าอาจจะมีเศษเซรามิกนะครับเอาไว้อุดร่องฝานะครับเดี๋ยวร่องฝาเดี๋ยวจะได้ถอด อ่าถอดยางออกแล้วก็จะอัด อัดไปนะครับตัดเป็นเส้น อัดอัดร่องฝาเป็นตัวซีลซีลกันรั่วแล้วก็ อุปกรณ์ก็เช่นเคยก็จะมีประเก็นอะไหล่เนี่ยครับ อ่ะอยู่อยู่ในนี้แหละมีประเก็นอะไหล่อ่าเดี๋ยวถอดให้ดู อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อ่าเนี่ยมีประอ่ามีแหวนแหวนสำหรับรัดตรงนี้นะครับ รัดก็คือเราใช้เศษเซรามิก อัดเข้าไปก่อนนะครับพันก่อนแล้วก็ใช้แหวนตัวนี้รัดนะครับดัดดัดให้เข้ารูปดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็รัดนะครับช่วยได้ นะครับคือก็คือจะให้ไปเป็นเป็นเซตนะครับบนล่างอ่าบนล่างนะครับลูกค้าก็ไปดัดให้เข้ารูปเอาเองนะครับ แล้วก็มีประเก็นอะไรประเก็น อ่าประเก็นตรงกลางเนี่ยนะครับ แล้วก็ประเก็นหน้าแปลนหน้าแปลนของอ่า ตัวนี้ตัวนี้จริงๆแล้วถ้ายึดแล้วก็ยึดเลยนะครับก็คือจะไม่ได้ถอดเพราะว่าเราสามารถถอด ถอดเฉพาะตัวควบแน่นออกได้ตัวนี้ก็ปล่อยให้มันติดอยู่เลยแต่ก็แต่ก็แถมไปให้นะครับ แล้วก็มีอ่ามีน็อตอะไหล่ อะไหล่ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ถ้าถอดแล้วทำหายนะครับก็ให้น็อตอะไหล่ไปนะครับ เอ็ม หก กัน แล้วก็จะมี อ่า ตัวนี้จะเป็น อ่าสต็อปวาล์วสำหรับถ่ายจะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนส่งจะประกอบติดไปให้นะครับ อ่าแล้วก็มี อ่า ก๊อกถ่ายนะครับก็คือตัวนี้ ตัวเดียวกันเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าก็เอาไปติดตั้งเองนะครับ อ่ามีเทปพันเกลียวแล้วก็มีหกเหลี่ยมสำหรับขันนะครับอ่าหกเหลี่ยมก็แถมไปให้เลยจะได้ไม่ต้องไปซื้อไปหากันนะครับ เนาะอันนี้คือ ในส่วนหลักๆส่วน ส่วนปั๊มน้ำก็ให้ลูกค้าใช้ปั๊มน้ำถ้ามีถ้ามีปั๊มน้ำอยู่แล้วก็ให้ใช้ปั๊มน้ำอ่าทางเข้าน้ำทางเข้าจะอยู่ด้านล่างนะครับทางออกจะอยู่ด้านบนนะครับ ใช้ปั๊มน้ำตัวใหญ่ก็ได้แต่แนะนำให้วนนะครับวนน้ำเอาน้ำวนนะครับวนกลับมาใช้ใหม่ไม่ใช่ว่าเปิดทิ้งครับเสียดายน้ำถ้าท่านมีปั๊มอยู่แล้วก็ให้อ่าถังสองร้อยลิตรนะครับเป็นตัวเป็นตัว ถังน้ำเย็น ครับ ดูดน้ำแล้วก็ ส่งเข้าแล้วก็วนเข้านะครับสองร้อยลิตรกำลังดีนะครับน้ำจะไม่ร้อนไวนะครับแต่จะร้อนอยู่แต่ว่าจะร้อน จะไม่ร้อนไวนะครับ อาจจะมีสองใบก็ได้นะครับก็คือวน สลับวนนะครับในกรณีการเก็บน้ำส้มควันไม้นะเพราะว่า ถ้าอ่าน้ำเย็นน้ำน้ำที่ใช้หล่อเย็นอ่ะมีปริมาณน้อยเกินไปอ่ะพักเดียวนะครับร้อนระอุเลย อ่าสายยางสี่หุนเสียบเข้านี้นะครับ ถ้าไม่มีปั๊มอยากได้ปั๊มก็แจ้งมานะครับว่าอยากได้ปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์พร้อมอะแดปเตอร์นะครับก็มี ถ้าก็หาสายยางมาสวมมันนะครับ สายยางขนาดสี่หุน ใช้ใช้ไม่ยาวนะครับใช้ไม่ยาว แล้วแต่แล้วแต่ตำแหน่งปั๊มนะครับตำแหน่งปั๊มอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนนะครับสายยางสี่หุนบนล่างเป็นอ่าหางเป็นหางปลาเสียบนะครับ มาดูความแตกต่างระหว่างชุดออกอ่า เดี๋ยวจะหยิบตัว มาให้ดูนะครับอ่าเป็นว่าว่าว่ามีแบบไหนบ้างครับอ่าตัวชุดควบแน่นแนะนำในคลิปนี้คือ